ทุกคนมา เราได้แตงไทยมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ กันเนาะ นี่เด้อค่ะทุกคน ชึบ ได้แล้วเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เลยจ้า นี่เลยนะคะ ทุกคน เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราจะทำบวดแตงไทยกันนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะพี่น้อง ชึบ เราจะทำบวดแตงไทยกัน ส่วนชิ้นเราก็จะทำชิ้นปริมาณเท่านี้เลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ย พี่น้องค่ะ สิบอกว่าน่ารับประทานมาก คือกลิ่นน้องนะหอมมากแล้ว นี่ทุกคน เรากินคนเดียวเราก็จะทำประมาณเท่านี้เนาะ คือมันจะเป็นแตงไทย แตงไทยลูกหนึ่งนะคะ ทุกคน เราจะแบ่งเนาะ แบ่งทำครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าเรากินคนเดียว กลัวมันจะไม่หมดนะคะ อีกหนึ่งส่วนเนี่ยค่ะ สาวอีสานก็สิห่อแรปไว้ แล้วก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้น้องสุกไปกว่านี้เนาะ ทุกคนจ๋า นี่เด้อค่ะ มา ทีนี้เราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไร ใส่กะทิอย่างไรนะคะ ทุกคน ไปค่ะ